ชาวพุทธที่ดี ศาสนิกชนที่ดีต้องปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสม ในฐานะที่เป็นศาสนิกชนที่ดี เช่น รู้จักบำเพ็ญประโยชน์ต่อศาสนสถาน แสดงตนเป็นศาสนิกชนที่ดี และปฏิบัติตนในศาสนพิธี หรือพิธีกรรมต่างๆ ได้ถูกต้อง หนึ่ง การบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด วัดเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ ดังนั้นเราจึงควรช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องช่วยกันดูแลรักษาทำความสะอาดวัด และบริเวณรอบวัดตามโอกาส สอง ไม่ทิ้งขยะในบริเวณวัด เพราะจะทำให้วัดสกปรก มีกลิ่นเหม็นและดูไม่สวยงามนะคะ สาม มีขีดเขียนข้อความใดๆบนสิ่งก่อสร้างของวัดนะคะ สี่ ไม่ทำลายวัตถุสิ่งของภายในวัด ห้า ช่วยกันปลูกต้นไม้และดูแลรักษาเพื่อให้บริเวณวัดมีความร่มรื่นสวยงามค่ะ หก ช่วยกันเฝ้าระวังไม่ให้คนอื่นมาทำลายหรือขโมยวัตถุสิ่งของของในวัดนะคะ เจ็ด ช่วยกันบริจาคทรัพย์ตามกำลังเพื่อบำรุงวัด และ แปด ร่วมกิจกรรมทางศาสนาตามโอกาสอันควรค่ะ หัวข้อที่สอง การแสดงตนเป็นพุทธมามกะ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะ คือการประกาศตนว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา โดยน้อมรับพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกของตน ดังนั้นนะคะ ศาสนิกชนที่ดีจะต้องปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะ การปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสมเนี่ย เราจะต้องปฏิบัติอะไรบ้าง ก็คือ หนึ่ง การบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด สอง การแสดงตนเป็นพุทธมามกะ การบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด เราจะต้องปฏิบัติอะไรคะ เราไปทบทวนกันเลยค่ะ หนึ่ง นะคะ ต้องช่วยกันดูแลรักษา ทำความสะอาดวัดและบริเวณรอบวัดตามโอกาส สอง ไม่ทิ้งขยะในบริเวณวัดนะคะ เพราะจะทำให้วัดสกปรกนะคะ อย่างที่สาม ไม่ขีดเขียนข้อความใดๆบนสิ่งก่อสร้างของวัด อย่างเช่น ตามศาลา นะคะ กำแพงวัด เป็นต้นค่ะ และ สี่ ไม่ทำลายวัตถุสิ่งของภายในวัดนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้และดูแลรักษาเพื่อให้บริเวณวัดมีความร่มรื่นสวยงาม ส่วนข้อที่หกนะคะ ช่วยกันเฝ้าระวังไม่ให้คนอื่นมาทำลายหรือขโมยวัตถุสิ่งของของวัดค่ะ ข้อที่เจ็ด ช่วยกันบริจาคทรัพย์ตามกำลังเพื่อทำนุบำรุงวัดนะคะ ข้อที่แปด ร่วมกิจกรรมทางศาสนาตามโอกาสอันควรค่ะ อย่างเช่น เวียนเทียนใส่บาตรนะคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือ วันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น เมื่อถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนที่ดีควรเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา เช่น ใส่บาตร ฟังเทศน์ เวียนเทียน บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม เป็นต้น วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่นักเรียนควรศึกษามีดังนี้ค่ะ วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอัฐมีบูชา และวันอาสาฬหบูชานะคะ วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญคือ เป็นวันที่ระลึกถึงการเกิดเหตุการณ์สำคัญสี่ประการ ที่เรียกว่า จาตุรงคสันนิบาต ได้แก่ พระสงฆ์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย และพระอรหันต์เหล่านั้นล้วนเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ค่ะ และในวันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือนมาฆะ นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์สำคัญคือ พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ วันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า วันอัฐมีบูชา ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก เป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ซึ่งวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม แก่ปัญจวัคคีย์เป็นครั้งแรก และมีพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นในโลก ทำให้พระพุทธศาสนามีพระรัตนตรัยครบสามประการ คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ค่ะ การบูชาพระรัตนตรัย ชาวพุทธทุกคนควรบูชาพระรัตนตรัย เพราะถือเป็นการน้อมจิตใจระลึกถึง และถือเอาพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เพื่อให้จิตใจแจ่มใส เบิกบาน การสวดบูชาพระรัตนตรัย นักเรียนจะต้องตั้งสมาธิ และอยู่ในอาการสงบนะคะ ตามปกติต้องนั่งคุกเข่าประนมมือขณะสวดมนต์ และตั้งใจกล่าวคำบูชา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สลับกับการกราบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ โดยกราบรวมสามครั้งค่ะ การสวดบูชาพระรัตนตรัย นักเรียนจะต้องตั้งสมาธิและอยู่ในอาการสงบนะคะ ตามปกติต้องนั่งคุกเข่าประนมมือ ขณะสวดมนต์จะตั้งใจกล่าวคำบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์สลับกับการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ โดยกราบรวมสามครั้งค่ะ บทสวดบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตัง อภิวาเทมิ ข้าพเจ้าขออภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน กราบ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามาสา มิ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม กราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ กราบ